S 5000 XL
มี
ยังมีผลิตอยู่นะครับ
S 5000 XL S 7000 XL ยังมีลายผลิตอยู่
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
S 7000 XL 19,500
19,500
S 5000 XL ก็มือ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ เข้าสู่ช่อง PJ PRO AUDIO วันนี้เราอยู่ที่ร้านเจริญชัยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ บางโฉลงนะครับ วันนี้เฮียเจริญจะมา ให้ชม power รุ่นแรกๆของก่อนจะมาเป็น ไม่ใช่ HV Series อ้าว HV Series นี่ไง
รุ่นแรก แต่ก่อนมันจะมี 3 รุ่น มันจะมี HV 4900 ตัวใหญ่ที่ขับเบส แล้วก็ HV 3900 ตัวที่ใช้ขับกลาง แล้วก็ HV 2900 ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่ขับไฮ
อันนี้ผมเห็นที่ VC ผมฟังเสียงมาแล้วนี่
นั่นแหละ
ผมได้เห็นไส้ในแล้วนี่
อันนี้ ยุคแรกเลย ยุคแรกที่พัฒนา
ไส้ในเหมือนไม่มีอะไรเลย
ตั้งแต่2543 42 43 จนมาถึง 66 เนี่ย ก็คิดดูว่าพัฒนามาถึงขนาดไหน
43 66กี่ปีนี่20กว่าปี ก่อนที่จะเป็น HV Series รุ่นหน้าส้ม
ก่อนที่จะเป็นหน้าส้ม แค่นี้ เดี๋ยวเกิดเรื่อง
วันนี้อยู่กับเฮียจุกนะครับ เฮียจุกนำเสนอครับวันนี้
เดี๋ยวเกิดเรื่อง
พอดีจะมาดู79ฟังเสียงหวานๆไม่ได้ฟังเลยครับ จะมาฟังเสียงหวานๆของ HV Series 7900
เนี่ยก็บุกเบิกพัฒนา มา
ส่วนปีนี้ก็พัฒนามาหลายรุ่นนะครับเนี่ย ใช่ไหมเฮียเนาะ
อันนี้เป็น V2 กำลังพัฒนา V3 อยู่
ก็ไม่มีแล้วนะเฮียเนี่ยไม่มีแล้วมันขาดตลาดแล้ว
V2 ก็กำลังออกมาใหม่จะเป็น V3
อันนี้ยังมีผลิตอยู่ไหมครับเนี่ย
V3 ก็จะ อันนั้นเป็นนี่เป็นแอม integrated amp เป็นแอมคาราโอเกะ
ยังมีผลิตไหมครับ
มี
อ๋ออันนี้ยังมีผลิตนะครับลายยังผลิตอยู่นะครับ
100 วัตต์บวก100 วัตต์
ใครสนใจก็เอาไปเปิดร้องคาราโอเกะกันได้นะครับนี่เหมาะมากครับ ในครัวเรือนครับเนี่ย79นะครับแท่น79ตรงนี้หายนะครับเนี่ย เขาเอาไปแล้วครับ เขาเอาไปกี่แท่นครับเนี่ย
ทั้งหมด4
79อ่ะ79ไป4เอาตัวนี้ไปด้วย โอ้เอาตัวโชว์ไปด้วย เหลือแต่89นะครับ แล้วรุ่นนี้เลิกผลิตแล้วใช่ไหมเฮียนี่
วันนี้ก็เลิกแล้วนะ อันนี้เป็น
โอ้รุ่นนี้เลิกผลิตแล้วนะครับก็ขายเฉพาะที่มี แล้วก็รับซ่อมแค่นั้นนะเฮียนะ
ยังเป็นที่นิยมก็ยัง service ได้เหมือนเดิม
ก็ service ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่มีลายผลิตแล้วนะครับ
ไม่มีรายผลิต
เลิกผลิตนะครับเป็น GX Series นะครับรุ่นบุกเบิกของ shinkiwa เครื่องเสียงหนังกลางแปลงนะครับ
ก็ยังเป็นที่นิยมนะ ยังเป็นที่นิยม มันเป็น MOSFET
รุ่นนี้ยังมีลายผลิตไหมเฮียนี่
ก็ยังมีอยู่
V Series
ยังมี
มีสามรุ่นนะครับนะ
มี 3,500 4,500 5,500
มี3รุ่นนะครับราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
หมื่นกว่าบาท
ไล่ไปตั้งแต่5
16,900 15,900 14,900
โอ้จะแพงกว่ารุ่น S นะครับนะ ที่เลิกผลิตแล้วนะครับ
S ไม่ได้ผลิตแล้ว
S ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับแล้วตัวนี้เฮียรุ่น C
C ตัวนี้ก็มีขายเท่าที่เห็นนี่แหละ
ก็จะคล้ายๆรุ่น S ใช่ไหมครับ
นะก็รุ่นเดียวกับ S นั่นแหละ
รุ่นเดียวกับ S แต่ว่า
เพียงแต่ว่าเป็น C
C จะเป็นสีเงินนะครับนะ
สีหน้าหวานๆหน่อย ทีนี้ก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ
อันนี้ก็เลิกผลิตแล้วนะครับแต่ว่ายัง service เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็ยังมี service
แล้วก็กำลัง
ตัว SL นะเฮีย
พัฒนา
ยังมีผลิตไหมรุ่นนี้
อ๋อตัวนี้ไม่มีแล้ว
ตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ
ครับตัวนี้เป็น class T รุ่นแรกๆที่ลงสิริกิติ์
Class T นะครับ
A1U ใช่ class T
ขับ18ได้ไหมเฮียเนี่ย
18ข้างละ2ได้
18ได้แค่ละ2นะครับ SL 750D ก็ยังมีที่นี่นะครับ ที่นี่ยังมีกี่ตัวครับที่นี่
ไม่ได้ถาม พอแล้วขอแค่นี้ก่อน
มีเท่าที่เห็นนะครับ
ก็กำลังพัฒนา กำลังต่อยอดก็ไปตาม สถานการณ์
แต่ Integrate Amp นี่ก็สั่งมาได้นะครับ
ในตลาด
ลายผลิตยังเหลืออยู่นะครับ นี่อันนี้รุ่นขายดีเฮียนี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อันนั้นเครื่องเล่น MP3
เครื่องเล่น MP3 USB
ตัวนี้ยอดฮิตขายดี
Bluetooth
มีบลูทูธมีอะไรจะอะไร
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้790
790นะครับ
790ก็จะมี อะแดปเตอร์ให้
อ๋อมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ
มีเสาให้มีรีโมทอะไรอะไรไปถึงก็ใช้งานได้เลย
มีเสามีรีโมทนะครับ ก็วันนี้วันหยุดนะครับ ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนร้าน เจริญชัยอิเล็กทรอนิกส์มาเยี่ยมเฮียจุกนะครับ อันนี้มีกี่รุ่นครับเฮีย
ตัวนั้นเป็น EF 2208 เป็นตัว demo เป็นตัวทดลองตัวรุ่นแรก
2208 EF
EF
EF EF นี่เท่าไหร่ครับ
ใบละ 17,000
ใบละ17,000นะครับ EF นะครับ
ตัวนี้จะแขวนได้อะไรได้
แขวนได้ตั้งได้เป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ ส่วนแจ็คด้านหลังก็นิวทิกอย่างดีนะครับ Speakon ด้านหลังนะครับ วันนี้ sub 15มีเฮีย เข้าไปแล้วอ่ะ
Sub 15ไม่มีของ
sub 15ไม่มีของนะครับ
รอของอยู่
แล้วรุ่น S นี้ก็ไม่มีผลิตแล้วใช่ไหมครับ XL S 5000 XL
มี
ยังมีผลิตอยู่นะครับ
S 5000 XL S 7000 XL ยังมีลายผลิตอยู่
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
S 7000 XL 19,500
19,500
S 5000 XL ก็17,500
17,500นะครับ 5000 XL นะครับ อันนี้รุ่นนี้ยังมีลายผลิตอยู่นะครับ ก็ บางท่านบอกว่าไม่มีผลิตก็ยังมีผลิตอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ
S ธรรมดาจะไม่มีลายผลิตแล้ว
ยกเว้น S S คล้ายๆตัว C นะครับ S คล้ายๆตัวนี้นะครับนี่ คล้ายๆตัวนี้จะไม่มีผลิตนะครับ หน้าสีดำนะครับ จะเลิกผลิตนะครับ
อันนั้นเป็นรุ่นเก่า
แล้ว MB เฮีย
MB ไม่มีแล้ว
MB ก็เลิกผลิตเลยนะครับ ไม่มีลายผลิตนะครับ แต่ก็ยัง service เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า SL รุ่น S ลงท้ายด้วย XL ยังมีผลิตอยู่นะครับ ก็มี 2 รุ่นนะครับ 5000 XL นะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ 7000 XL นะครับ 700 XL นี่อยู่ที่กี่วัตต์ครับเนี่ย
450 วัตต์ต่อข้างที่ 8 โอห์ม
450 วัตต์ต่อข้าง
750 วัตต์ต่อข้างที่ 4 โอห์ม
750 วัตต์ต่อข้างที่ 4 โอห์ม
S 5000 XL ก็ 350 วัตต์ต่อข้างที่ 8 โอห์ม
350 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ
แล้วก็ 550 วัตต์ต่อข้างที่ 4 โอห์ม
550 วัตต์ที่ 4 โอห์มครับขับดอก 18 ได้ไหมครับเฮีย
ได้
ทั้งสองตัวเลยหรือว่าไงครับ
ใช่
ขับ 18 ได้ทั้งสองตัวนะครับ
ได้
วัตต์น้อยแต่เอาออกนะครับ อยู่ดูที่ damping เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ขับไม่ได้นะครับ ที่ร้านก็ใช้ขับอยู่นะครับเนี่ย ใช่ไหมเฮียนี่ ตัวล่างนี่ใช้ขับ 18 อยู่นะครับ
ใช่ครับ4ดอกข้างละ2ดอก
ตัวบนนี่ขับกลางแหลมนะครับเนี่ย
ใช้ดอก S ใช้ดอก SG18
เสียดายครับไม่ได้ฟังรุ่นนี้ครับนี่ รุ่นสมัยเดินบ้านหม้อใหม่ๆครับ HC นะครับ รุ่นระบบ3ทางแต่ก่อนครับ ทาง shinkiwa ทำ3ทางนะครับแต่ก่อน วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมร้านเจริญชัยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้า มาชมนะครับ ก็ฝากร้านเจริญชัยไว้ด้วยนะครับ ก็ ยังจำหน่ายสินค้า shinkiwa markwell แล้วก็มิก Yamaha ใช่ไหมครับ
Yamaha
Yamaha นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่บางฉลงนะครับ หรือโทรสอบถามกันได้นะครับ ทางเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
081
081
901
901
7564
7564
02
02
337
337
0388
0388 นะครับ ก็ติดต่อสอบถาม กันได้นะครับ ไม่ซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็คุณภาพตัวไหนก็ติดต่อได้นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้านะครับ ของ Yamaha Markwell แล้วก็ shinkiwa นะครับ มายาวนานนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ